ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแห่เล่นสไลเดอร์ฝายน้ำล้นสไตล์ธรรมชาติอ่างเก็บน้ำห้วยตู้วันปิยมหาราชที่ผ่านมานะคะบรรยากาศการท่องเที่ยวบริเวณฝายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำห้วยตู้ล่างหมู่ 11 ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีชาวบ้านในพื้นที่และนักท่องเที่ยวนะคะต่างพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนและลงเล่นน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติแห่งนี้กันอย่างสนุกสนานนะคะสำหรับฝายน้ำล้นแห่งนี้ถือว่าเป็นฝายน้ำขนาดใหญ่เมื่อมีฝนตกลงมามากเนี่ยในพื้นที่ก็จะมีน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่องแล้วก็จุดขายสำคัญของฝายน้ำล้นแห่งนี้ยังอยู่ที่ลักษณะเป็นเนินสไลเดอร์ลาดยาวแต่ก็ไม่สูงมากนะคะด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีผู้คนทั้งในและต่างพื้นที่เนี่ยแห่พาครอบครัวเข้ามาพักผ่อนและลงเล่นน้ำกันค่ะขณะที่บางรายได้นำแผ่นกระดานเนี่ยมาสไลด์ลงเนินกันอย่างสนุกสนานไม่ต่างจากการเล่นน้ำในสวนน้ำหรือว่าในสวนสนุกเลยนะคะถ้าในพื้นที่ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนักท่องเที่ยวก็จะยังสามารถเดินทางมาเล่นน้ำกันได้อีกนานนับเดือนเลยทีเดียวค่ะนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน